อ่าสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะ ผมอาจารย์อติชาตินะอ่ารายงานสดอยู่ที่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศสนะ ผมมาทำภารกิจอ่าระยะเวลาหนึ่งเดือนที่นี่ เนาะตอนนี้ก็ มาได้ห้าหกวันแล้วนะครับ วันวันนี้จำไม่ได้แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยที่บอกในนี้ผมจำไม่ได้แล้วไม่ค่อยได้นับวัน ก็ต้องมาทำอ่างานวิจัย เนื่องจากว่า
นั่งตรงนี้แป๊บนึง
ผมตอนนี้ผมจบปริญญาเอกนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ได้ทุนนะ ทุน postdoc เขาเรียกว่าทุน postdoc research หมายความว่าเป็นทุนมาทำวิจัยหลังหลังปริญญาเอกก็คือหลังที่เราจบจบปริญญาเอกแล้วนะครับ เรามาทำทุนวิจัยที่นี่ได้ทุนของอ่าทางยุโรปนะฮะชื่อเขาเรียกว่าทุนทุน e-link นะฮะร่วมกับทางเอเชีย ซึ่งเขาจะมีเงินเนี่ยให้ทางเอเชียนะครับ เอเชียเราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนาะเขาก็มีทุนเยอะเลยให้ให้ให้อาจารย์ที่อยู่ทางเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ผมก็ได้ทุนมาเป็นทุนที่ผ่านทางมชมาแล้วก็ มาจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทุนมาสิบเดือนนะ ผมได้มาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วล่ะ แต่ผมก็ไปไปมาๆนะครับ และตอนนี้ผมก็มาทำเดือนสุดท้ายแล้วทุนก็จะหมดประมาณเดือนสิ้นเดือนพฤศจิกายนวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับ ก็จะเดินทางกลับเมืองไทยนะฮะวันที่สามสิบใครที่เรียนอ่า อ่า ซี พี ไอ เอส นะครับกับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะได้เจอกันน่าจะเป็นวันที่เจ็ดนะ เพราะว่าช่วงนั้นมันหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีเนาะเราก็จะได้เริ่มเรียนกันวันที่
พอดีอาจารย์อติชาติกำลัง
เจ็ดนะครับเจ็ดนะกินนะสอนเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากมีเวลาน้อย
ทำ video conference นะครับจากประเทศฝรั่งเศส
ก็ความเป็นอยู่ที่นี่นะ
เพื่อสอนนักศึกษากลุ่มระบบสารสนเทศนะครับ
ผมไม่ต้องบอกนะเมืองไทยนี่เป็น
ก็มีอาจารย์เจษรินพานักศึกษามา
ประเทศที่ดีที่สุดในโลกแล้วพวกเราโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยนะ
รับฟังการบรรยาย
นะครับเรื่องที่หนึ่งเลยก็คือว่า ผมติดปัญหาเรื่องภาษามากนะฮะเพราะว่าผมคุยไม่ค่อยจะรู้เรื่องกับเขาเพราะเขาใช้ภาษาฝรั่งเศสไม่ยอมคุยภาษาภาษาอังกฤษกับผมเนาะ
จากฝรั่งเศสนะครับ โดยใช้โปรแกรม skype ตอนนี้นักศึกษาก็
ยกเว้นในมหาวิทยาลัยก็โอเคเนาะ พวกศาสตราจารย์พวกอาจารย์ทั้งหลายเขาคุยภาษาอังกฤษด้วยกันก็รู้เรื่องไม่มีปัญหาอะไรนะฮะนั่นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่อง
กำลัง ฟังว่าอาจารย์เขาไปทำอะไรที่นั่นนะครับ เป็นการ เล่าประสบการณ์
อาหารการกินเนาะก็ ลำบากเหมือนกันนะครับถ้าใครที่วันหลังที่จะมาศึกษาต่อต่างประเทศต้องทำ คือต้องต้องมี มี ความสามารถนิดนึงรับผิดชอบตัวเองไม่ว่าจะทำอาหารเป็นนะฮะเพราะที่นี่ต้องทำครัวเองหมดเลยนะครับเราก็ต้องทำอาหารเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะทำอาหารง่ายๆตรงนี้แล้วกันยกตัวอย่างนะตอนเช้าผมก็จะซื้อ ขนมปังแล้วก็มีไข่มีมีแฮมผมก็จะยัดยัดยัดใส่ขนมปังใส่ปากกินแค่นั้นแหละจบแล้วมื้อเช้า มื้อกลางวันที่เป็นอาหารหลักของผม นะก็ก็คือมาม่านะฮะมาม่าผมหาซื้อที่ร้านร้านร้านขายอาหารซึ่งเขาจะขายพวกคล้ายๆกับเหมือนกับเซเว่นนี่แหละแต่เป็นคนจีนนะครับก็ก็มีมาม่าขายผมก็ไปซื้อมาเอาไว้ กินตอนกลางวันนะฮะใส่หมูไปหน่อยใส่ไข่ไปหน่อยใส่ผักไปหน่อยก็แค่นี้นั่นก็คืออาหารประจำผมตอนกลางวันยกเว้นผมไปมหาวิทยาลัยผมก็จะ มีโอกาสได้ทานอาหารพวกของฝรั่งก็บ้างก็แล้วแต่แต่ผมก็คงไม่ชอบอะไรเนาะ ส่วนตอนเย็นก็ ทำง่ายๆเหมือนกันนะฮะหุง ก่อนมานี่ก็ก็เอาหม้อข้าวมาด้วยนะเอาหม้อข้าวหม้อหุงข้าวอ่ะต้องถือมาเพราะว่าเราจำเป็นเพราะเราเป็นคนไทยเราต้องกินอาหารไทยอยู่ที่นี่ก็เลยต้องเหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่ามันมีงาน งานวิจัยที่ต้องทำแล้วยังต้องทำอาหารกินเองอีกเมื่อก่อนอยู่เมืองไทยนี่สบายถึงเวลาก็มีคนทำให้กินนะก็ล้างจานก็ไม่ต้องล้างแต่อยู่ที่นี่คุณต้องทำเองทุกอย่างเลยก็ใช้ชีวิตดีนะพูดถึงนะนั่นก็คือปัญหาเรื่องอาหารนิดหนึ่งนะที่มีอยู่บ้างและที่สุดท้ายที่ปัญหาที่สำคัญมากๆเลยเนาะก็คือเรื่องอากาศเนาะโอ้โหอากาศที่นี่ ขนาดตอนนี้เนี่ยเเขาเรียกว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า autumn นะคงจะเข้าใจนะฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันร่วงเรื่อยๆเลยทุกวันวันละนิดวันละหน่อยจนจะโกรนอยู่แล้วจะหมดต้นอยู่แล้วนะฮะมันร่วงทุกวันจิตใจเราก็หดหู่ทุกวันทุกวันเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใบสีเขียวให้เราเห็นชื่นตานะฮะก็ก็ก็เลยเป็นฤดูที่คนไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ใบไม้ก็ร่วง อากาศก็หนาวมากอุณหภูมิตอนเช้าๆจะอยู่ ประมาณสักสิบองศานะฮะแล้วก็จะ กลางคืนก็จะอยู่ต่ำกว่านั้นนะฮะที่นี่ถือว่าไม่ไม่หนาวมากนะ เพราะว่าถ้าหนาวมากๆนี่มันจะอยู่ที่ศูนย์หรือว่าติดลบก็ก็มีเป็นบางวันเพราะฉะนั้น ไม่ค่อยมีความสุขนะฮะกับกับเรื่องอากาศเราไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยสนุกเลยนะฮะเวลาเราจะเดินไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็ไม่ ไหวมันเย็นน่ะนะ พวกเราคงรู้เวลาอยู่เมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มเข้าอากาศหนาวแล้วใช่ไหมก็ก็ดีเออน่าจะสนทนาสองสองทางนะเดี๋ยวแต่ผมถามว่าตอนนี้อากาศที่เมืองไทยเป็นไงบ้างอาจารย์นุ้ย
เย็นแล้วค่ะ
นะ
ช่วงช่วงเช้ากับตอนเช้าจะเย็นแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็เริ่มเย็น
เย็น
แต่ว่าช่วงกลางวันแบบตอนเนี้ยค่ะ ข้างนอกร้อน อาจารย์ได้ยินไหมคะ
เออเมื่อกี้มันหยุดไปแป๊บหนึ่งทำไมไม่รู้นะเสียงเสียงหายไปหน่อยแต่ว่าก็โอเคก็รู้ว่าเย็นช่วงนี้กำลังก็อากาศเย็นอยู่บ้างเนาะ
มันมันดีเลย ค่ะ ค่ะแต่กลางวันร้อน
แล้วแล้วแล้วอ่ะตอนนี้เปิดเปิดเปิดเทอมมาได้อาทิตย์ที่สองแล้วเนาะ นักศึกษาเป็นไงบ้างอ่ะฟาติตาเป็นไงบ้างอาทิตย์ที่สองละ
ก็ดีค่ะ
นะ ดีดีดีนี่คือดียังไง
เริ่มเริ่มเข้าสู่บทเรียน
อ๋อแล้วเทอมที่แล้วได้เกรดดีไหม
ดี
ขอใช้ค่ะอาจารย์
แต่ละคนเกรดพองามค่ะ
พอพอใช้ อ๋อพอใช้โอเคอ่ะก็โอเคแล้วล่ะก็ขยันเรียนเยอะๆแล้วกันเพราะว่าบอกบอกตรงๆเลยที่นี่ทุนเยอะมากเลยที่ฝรั่งเศสขนาดที่ผมมาเนี่ยนะเจอคนไทยเยอะมากเลยที่มาเรียนแบบเรียนทุนเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาได้ทุนมาประมาณสามสิบคนก็มีมีเยอะเหมือนกันนะฮะก็ที่นี่ทุนเยอะคือพูดง่ายๆว่าทางยุโรปเนี่ยเขามีเงินเยอะเอางี้แล้วกันนะฮะ มีมีเงินเยอะมากเยอะมากถ้าเราเรียนเก่งๆแล้วก็ชอบภาษาต้องแต่ต้องภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษที่ต้องเป็นอันดับแรกเลยเพราะเวลาเราสอบชิงทุนต้องต้องเก่งภาษาอังกฤษพอสมควรเนาะ แล้วข้างหลังเป็นไงบ้างอ่ะเรียนเป็นไงบ้างอ่ะแถวสองแถวสามแถวสี่หายข้างหลังไม่ค่อยเห็นหน้าเนาะตั้งแต่แถวสองมาไม่ไม่เห็นละไม่เป็นไร
เก็บรถอาจารย์
หญิงเป็นไงบ้างหญิง
เรื่อยๆค่ะอาจารย์
อ่า เป็นไง ไลน์นี่ก็เรื่อยๆตลอดเลยมาตรงนี้ แล้วแล้วอยู่หญิงยังอยู่หออยู่ใช่ไหม
ค่ะ
หอ yonok นะ
อยู่หอนอกค่ะอาจารย์
เออจะถามว่าใกล้ใกล้งานลอยกระทงแล้วนี่เรายุ่งอยู่กับทำงานเอ่อทำกิจกรรมลอยกระทงใช่ไหมผมเห็นอ่ะเจ้า อะไรนะเจ้ากวางมันมันมันเฟซบุ๊กมาบอกว่าประดิษฐ์ประดอยกระทงอะไรใหญ่เลยอ่ะช่วยกันอย่างเงี้ยจริงป่ะ
ค่ะ
อาจารย์ครับ
ทำอะไรปีนี้ปีนี้ทำอะไร
อาจารย์ครับผมมีเวลาให้อาจารย์อีกหนึ่งนาทีครับ
ครับ เก๋เก๋จะให้ผมพูดอะไรบ้างหรือว่าจะให้นักศึกษาคุยบ้าง
อาจารย์จะฝากฝากอะไรนักศึกษาไว้หน่อยไหมครับ
ครับอ๋อก็ฝากอ่ะฝากฝากว่าก็ตั้งใจเรียนแน่นอนผมฝากในเรื่องที่หนึ่งเนาะ แล้วก็เรื่องที่สองสำหรับคนที่อยู่ด้านหลังเนาะคุณเข้าใจว่าเรียนกำลังลงวิชาโปรเจกต์อยู่ใช่ไหมส่งเสียงหน่อยดิ
ค่ะ
อ๋อ
ส่งเสียงแบบตื่นเต้นมากเลย
คงคงคงจะพอได้ยินเรื่องโปรเจกต์อยู่บ้างเนาะก็ก็ตั้งใจ ทำคือพูดง่ายๆว่าต้องมีมีมีวินัยกับตัวเองอะนะอาจารย์เขามอบหมายอะไรไปก็ต้องกลับมารายงานที่นี่สำคัญมาก เลยนะเหมือนเหมือนผมเนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ในในความความรู้สึกเช่นเดียวกับคุณนะผมมีงานที่เอ่อ professor หรือว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเขามอบหมายมาเนี่ยเมื่อวานก็นอนตีสองนะเนี่ยแล้วก็รีบตื่นมาแต่เช้าเลยเนี่ยตอนนี้เนาะ เออแล้วก็แล้วก็เออมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งพอดีเรื่องแปลแอบนิดนึงพอดีเมื่อวานผมเจอนักศึกษาคนหนึ่งที่มาเรียนที่นี่ปรากฏว่าเป็นคนลำปางจบที่เกาะคาวิทยาคมเป็นเพื่อนของเจ้ายุ้ยอ่ะเก๋คงจำได้ยุ้ยคงจำได้เจ้ายุ้ยเนาะ เออปรากฏว่า มันได้เอ๋กันเป็น คนลำปางเนาะเนี่ยใกล้บ้านผมเองเลยซ้ำไป ผมก็อยู่ที่แถวๆเนี่ยเนาะบ้านก้อนเนี่ยนะเกาะคาใกล้ๆกันก็ ก็คงไม่มีอะไรนะเพราะผมต้องอยู่ที่นี่ประมาณไม่ถึงไม่ถึงเดือนนะนะก็ ก็คงจะกลับไปสอนพวกเราเหมือนเดิมแล้วกันผมก็มีแถวหลังผมจะสอนจริยธรรมใช่ไหมข้างหน้านี้ผมสอนการโปรแกรมหนึ่งเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปลุยกันต่ออาจจะต้อง make up เพิ่มเติมคงไม่เป็นไรนะมันมันจำเป็นเนาะเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีเวลา หวังว่าคงเตรียมเตรียมพร้อมแล้วกันผมคงจะเริ่มสัปดาห์ สัปดาห์ เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้วันผมอ่านของเราเราสอนวันไหนนะครับ ครับก็ยังไงก็หวังว่าจะได้เจอพวกเราพร้อมที่จะเรียน